บลูล็อคทำไมถึงดังทั้งที่เป็นมังงะที่ผิดหลักการโลกฟุตบอลสุดๆเลย อีกทั้งยังมีความเบียวเกี่ยวกับเรื่อง ego ด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับบลูล็อคทั้งหลายเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเลยว่าบลูล็อคนั้นนับได้ว่าเป็นมังงะหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับมังงะฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ค่อนข้างแหวกและแปลกแนวมากๆสำหรับใครนะครับที่เคยอ่านมังงะฟุตบอลมาตลอดชีวิต และผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบฟุตบอลอยู่แล้ว และผมก็เชื่อว่าคนที่ดูฟุตบอลส่วนใหญ่นั้นจะไม่ชอบแนวบลูล็อคเลย หมายถึงว่าคอนเซปต์ที่ได้มา เพราะคนที่ตามฟุตบอลส่วนใหญ่แล้วนะครับจะชอบความ real และกันของโลกฟุตบอลที่เอามาใส่ในการ์ตูนโอเคมาจะมีเวอร์บ้างนะครับอย่างซูเปอร์ซงซูเปอร์ซาแต่ในท้ายที่สุดแล้ว มันคงไม่มีอะไรที่โคตรจะแหวกแล้วก็แปลกสุดๆเทียบเท่ากับบลูล็อคแล้วล่ะ อันนี้ผมหมายถึงหลักการฟุตบอลของมังงะเรื่องนี้นะ และนะครับมันกลับกลายเป็นมังงะที่โคตรจะดังด้วย คือมันดูไม่สมเหตุสมผลมากเลยนะว่ามังงะแบบนี้มันจะดังเหรอ แต่เมื่อคุณได้อ่านมันปั๊บแม่งโคตรสนุกเลยสำหรับบลูล็อคซึ่งจริงๆแล้วนะครับหากเรานั้นลองไปเจาะลึกกันดีๆนะครับนับได้ว่าบลูล็อคเป็นมังงะหนึ่งเรื่องนะครับที่อาจารย์ผู้แต่งนั้นเนี่ยถ้านับว่าเป็น marketing นักการตลาดคนหนึ่งถือว่าตีโจทย์แตกมากๆเลยในการสร้างมังงะฟุตบอลหนึ่งเรื่อง ที่แตกต่างจนมีจุดเด่น และกลายเป็นมังงะนะครับที่มันโด่งดังได้ อย่างแรกเลยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้คนชอบฟุตบอลนั้น รู้สึกขัดแย้งมากๆนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นจุดขายของบลูล็อคที่สุด และเป็นโคตรกิมมิคที่สุดของบลูล็อคคือฟุตบอลแม่งมีแต่กองหน้าทุกคนมี ego ไม่จำเป็นต้องส่งจะต้องยิงให้เยอะที่สุด ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเบียวเลยผิดหลักการสุดๆ แต่มันเป็นประโยคหนึ่งประโยคนะครับที่แบบว่าจึ้งมากๆเลยคือถ้าแบบยุคสมัยนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งประโยคนะครับที่ทุกคนนั้นต้องหันมาดู และก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นการ์ตูนฟุตบอลอะไรวะทำไมมันไม่มีกองกลาง ไม่มีกองหลัง ไม่มีผู้รักษาประตู มีแต่กองหน้าล้วนๆ ซึ่งผมพูดตรงๆนะ พอที่ผมรู้นะครับคอนเซปต์นี้แรกๆเลยเนี่ยผมค่อนข้าง anti เลยนะกับบลูล็อคนะครับก็คือ feel แบบว่านี่มันไม่ใช่ฟุตบอล คือเข้าใจแหละนะครับว่าทุกคนอยากจะเป็นกองหน้าทุกคนอยากจะยิงประตู แต่มันไม่ได้ไงหนึ่งทีมฟุตบอลนะครับจะมีกองหน้าทุกคนมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับอย่างน้อยๆนะครับมันก็ต้องมีกองหลังสิในการรับมือกองหน้า คือมันเป็นตรรกะที่ผิดเพี้ยนสุดๆเลย จนกระทั่งได้อ่านนะครับพอได้อ่านปั๊บโอ้ผมเข้าใจเลยนะครับว่าหลักการตลาดนะครับของอาจารย์นั้นเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆ อย่างแรกนะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์นั้นโคตรของโคตรทำสำเร็จเลยนะครับก็คือปลุกความเบียวละกันนะครับของผู้อ่าน ยิ่งเฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับที่ผมเชื่อว่าพอได้อ่านปั๊บเนี่ยต้องปลุกความเบียวของตนเอง และก็คงคิดแหละว่าไอ้หลักการแนวทางของญี่ปุ่นเนี่ยในการเล่นฟุตบอลนะครับคือเน้นทีมเวิร์กเน้นบอลเป็นระบบ ทุกคนนั้นต้องจ่ายบอลเล่นบอลตามระบบนะครับที่พวกเขานั้นฝึกซ้อมมา ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ปลูกฝังเอาไว้นะครับของคนญี่ปุ่นมาโดยตลอดเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับถ้าใครดูบอลญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบทสัมภาษณ์รายการของนักฟุตบอลไทย ที่เคยไปเล่นที่ญี่ปุ่นอย่างชนาธิปก็พูดเลยแหละว่าฟุตบอลญี่ปุ่นนั้นเป็นอะไรที่เป็นระบบม มากๆ คือเมื่อคุณได้บอลปั๊บก็ต้องรีบออกบอลในทันทีนะครับและแน่นอนว่าการออกบอลนั้นเนี่ยจะต้องไปในตำแหน่งนะครับที่พวกเขาซ้อมอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องเงยหน้าเลยด้วยซ้ำคือส่งไปตรงนั้น และรู้เลยว่าเดี๋ยวต้องมีเพื่อนอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นระบบระเบียบ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นหลักการโคตรของโคตรของคำว่าญี่ปุ่นเลยนะครับมีระเบียบวินัยนะครับทำอะไรนะครับมีแบบมีแผนแต่บลูล็อคนั้นเป็นอะไรที่แตกต่าง คือไม่มีแบบไม่มีแผนนะครับทุกคนนั้นมี ego สุดๆเลยกองหน้าไม่ต้องส่งส่งทำไมยิงเลย เล่นเป็นกองกลางก็ไม่ต้องส่งยิงแม่งเลยนะครับหรือมันยังมีการแย่งบอลนะครับของคนในทีมตัวเองอีก ซึ่งมันผิดหลักการมากๆ แต่ประเด็นเลยเนี่ยคนที่อ่านบลูล็อคไปอ่านบลูล็อคมานะครับแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าคนญี่ปุ่นที่อ่านนั้น เมื่อได้เห็นเฮ้ยมันก็ดูดีนี่ว่า มันก็ประสบความสำเร็จนี่ว่า มันก็เก่งได้นี่ว่า มันปลุกความเบียวในใจของผู้อ่านเลยว่าเอ้ยหรือว่าทีมชาติของเรานั้น มันควรจะเล่นแบบนี้หรือเปล่า ทุกคนต้องมุ่งเน้นเลยนะครับอยากจะเด่นอยากจะดังมี ego ของตนเอง และต้องยิงประตูให้ได้ คือมันปลุกความเบียวเลยนะ feel แบบว่าที่เราทำมาทั้งหมดมันผิดหรือเปล่าวะ ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ผู้แต่งนั้นทำได้ดีมากๆ คือเขียนไปเขียนมานะครับจนทำให้พวกเรารู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เขียนนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนี่หว่า หรือว่าที่เราคิดอยู่ตลอดว่าฟุตบอลเป็นทีมเวิร์กเป็นอะไรที่มันผิดพลาดนะครับซึ่งจุดนี้แหละผมมองว่าเป็นจุดขายโคตรดีเลย เมื่อได้อ่านไปปั๊บก็จะรู้สึกดื่มด่ำและทุกคนก็มีคำถามแล้วว่ามันได้เลยเหรอนะครับหลักการแบบนี้นะครับทุกคนเป็นกองหน้านะครับเน้นเลย ego ไม่ต้องส่งให้เพื่อนแย่งยิงประตูอย่างเดียวทุกคนเกิดคำถาม และเมื่อเกิดคำถามปั๊บก็อ่านไปอ่านไปเรื่อยๆเลยนะอ่านไปปั๊บเพื่ออยากจะหาคำตอบ พอได้อ่านไปปั๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วนะครับบลูล็อคนั้นเนี่ยที่เราเห็นนะครับมันดูไม่ค่อยมีหลักการดูเบียวๆดูทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันแฝงไปด้วยนะครับหลักทฤษฎีนะครับต่างๆเลยล่ะของโลกฟุตบอล อย่างง่ายๆนะครับทักษะหนึ่งนะครับของ Blue Lock ที่เราจะเห็นมันโคตรเทพเลยอย่าง Meta Vision นะครับซึ่ง Meta Vision นั้นคือมันดูแบบเวอร์นะเป็นพลังพระเจ้ามุมมองของพระเจ้านะครับเป็นมุมมองที่เห็นทุกคนนะครับจากในสนามทั้งหมดเลย ซึ่งมันดูเวอร์นะมันไม่น่าเป็นจริงหรือเปล่าในโลกฟุตบอล แต่สิ่งนี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ปกติมากๆสำหรับผู้เล่นระดับโลกนะครับคือการมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเป็นการสแกนรอบตัว และก็ประเมินสถานการณ์นะครับว่าตอนนี้ผู้เล่นคนนั้นอยู่ตรงไหนแล้ว เพื่อที่สามารถนะครับประเมินได้และสามารถเล่นใน play ต่อไปได้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น basic พื้นฐานเลยของฟุตบอล ซึ่งบลูล็อคนั้นก็นำมาใส่ และก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับและยังมีเกี่ยวกับเรื่องการกลืนกินกันอีกนะครับก็คือสมมุตินะเห็นอีกคนนึงแม่งเก่งแม่งเทพ เรานั้นก็ต้องเก่งไปกว่าเทพไปกว่านะครับพยายามกลืนกินอีกฝ่ายมันเหมือนเราได้ดูนะครับการสู้กันแบบเมามันนะครับเอาเป็นเอาตายในโลกฟุตบอล ซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับถึงความเมามันของบลูล็อคไม่ใช่เพียงแค่การ์ตูนฟุตบอลที่เรานั้นได้เห็นนะครับเพียงแค่การยิงประตูเท่านั้น แต่เราได้เห็นกฎกติกาแปลกๆวิธีแปลกๆสิ่งต่างๆแปลกๆมันดูแหวกไปหมดเลย มันสร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเรา นี่ยังไม่นับรวมนะครับในการใส่ผู้เล่นระดับโลกในชีวิตจริงๆนั้นมาใส่ในตัวของ Blue Lock โอเค อาจจะมีการเลี่ยงชื่อบ้างนะครับเลี่ยงลักษณะบ้าง แต่เราก็รู้นะครับว่าแต่ละคนนั้นเป็นผู้เล่นระดับโลกทั้งนั้นนะครับโลกฟุตบอลยิ่งเพิ่มความอินให้กับพวกเราไปอีก เพราะเราก็ได้เห็นนะครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นนั้นสามารถเติบโตพัฒนาได้นะครับจากการมีผู้เล่นระดับโลกนั้น ในการมาเป็นอาจารย์นะครับมาคอยสั่งสอนในตัวของพวกเขาและด้วยความที่ว่ามันเป็นมังงะยุคสมัยใหม่นะครับที่มันจะแตกต่างจากสมัยก่อนโอ้ยกว่าพระเอกจะเก่งนั้นโอ้โหฟาร์มไปเถอะนะครับผ่านไป300 400 ตอนพระเอกก็ไม่เก่งสักทีนะครับแต่บลูล็อคนั้นแตกต่างนะครับโอเคมาตอนแรกเนี่ย isagi พระเอกของเรื่องนั้นโคตรกากเลยนะครับไม่ได้เก่งอะไรแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เก่งขึ้นมานะครับเก่งแบบก้าวกระโดดเลยจริงๆเนี่ยแทบผ่านไปไม่ถึง100ตอนแล้วก็รู้แล้วว่านี่พระเอกแม่งโคตรเทพเลยคือเป็นระดับ top ๆไปแล้วล่ะของ Blue Lock นะครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากว่านะครับไอสิ่งที่เราได้เห็น ego เรื่องแปลกๆยังมีการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับที่มันรวดเร็วมากๆพอมันเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องที่รวดเร็วนะครับเลยทำให้พวกเรานั้นรู้สึกตื่นเต้นนะครับกับสิ่งที่ได้เห็นใน Blue Lock แต่ก็แอบช้านิดนึงนะไอช่วง saga ล่าสุดนะครับแต่โอเคไม่เป็นไรนะครับที่ผมพูดแหละว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นนะครับว่า Blue Lock นั้นทำไมมันถึงโด่งดังได้ขนาดนี้เพราะความแปลกความแหวกนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับผมต้องพูดก่อนแล้วกันนะว่านะครับบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเหมือนกันหมดมันก็ดูไม่โดดเด่นนะครับแต่พอบลูล็อคนั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างและแปลกออกไปมันสร้างความโดดเด่นนะครับให้กับมังงะเรื่องนี้มากๆนะครับทำให้ผู้คนนั้นอยากติดตามและมันยังมีความเร้าใจไปอีกนะครับที่ผมพูดแล้วว่าพอได้เห็นนะครับ ego นะครับความเป็นกองหน้าเนี่ยที่ไม่ต้องมีตำแหน่งอื่นเลยซึ่งในท้ายที่สุดแล้วบลูล็อคก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับในท้ายมันก็จะมีนะครับคนที่เล่นกองหน้ากลายเป็นโกบ้างคนที่เล่นกองหน้ากลายเป็นกองหลังกลายเป็นกองกลางเหมือนกับว่าธรรมชาตินั้นจะคัดสรรคนคนนั้นเองว่าคนคนนั้นเหมาะในการเล่นในรูปแบบและตำแหน่งไหนนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เบียวนะแต่ผมบอกก่อนว่าในชีวิตความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะที่กองหน้า11คนมาลงในทีมและสุดท้ายเนี่ยจะจัดสรรการเล่นของตัวเองในตำแหน่งที่ตนเองนั้นต้องการได้โอเคในระดับเยาวชนมันคงได้แหละแต่นี่นะครับมันเป็นระดับเยาวชน top ๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จูงใจได้เลยว่าสำหรับคนที่เล่นฟุตบอลนะครับบางทีแล้วเนี่ยคุณลองเล่นไปก่อนเถอะเล่นในรูปแบบของตัวเอง ego ของตนเองและในท้ายที่สุดแล้วก็เจอรูปแบบการเล่นของตนเองที่แตกต่างออกไปเพราะทุกคนนั้นนะครับจะกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกได้นั้นเนี่ยถ้าคุณเน้นทีมเวิร์กเลยปลุกปั้นเพื่อนไปนะครับโดยที่แบบคิดว่าทีมต้องชนะโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีแต่คุณนั้นก็จะไม่โดดเด่นและท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะไม่กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกได้การที่เราได้เห็นนะครับนักฟุตบอลระดับโลกผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวมันจะดราม่ากันแต่ว่านักฟุตบอลระดับโลกหลายๆคนนั้นโอ้ยมันจะมีรูปแบบการเล่นแปลกๆนะครับหรือบางทีเอ้ยทำไมไม่เลือกส่งล่ะทำไมถึงเลือกยิงก็เพราะด้วยรูปแบบทั้งหมดที่ผมพูดนั่นแหละครับว่าถ้าหากคุณนั้นไม่แตกต่างคุณก็จะไม่สามารถเจิดจรัสกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกได้นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นโคตรจุดขายของ Blue Lock เลยนะครับไม่แปลกใจนะว่าทำไม Blue Lock นั้นถึงโด่งดังได้ขนาดนี้เป็นมังงะที่ผมพูดแหละครับว่าด้วยเชิงคอนเซปต์นั้นนะครับคนที่ตามบอลจริงๆอ่ะไม่ชอบหรอกแบบเนี้ยมันดูแบบอะไรวะมันดูแบบ แต่พอได้อ่านจริงๆแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องตื่นเต้นแน่นอนสำหรับ Blue Lock แต่ผมก็ยังกล้ายืนยันนะว่ามันก็จะมีส่วนทั้งที่ชอบและไม่ชอบส่วนที่ชอบก็ชอบไปเลยส่วนที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบไปเลยนะครับเพราะว่าต้องการความ real ของฟุตบอลนะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคุณเป็นคนแบบไหนนะครับที่ชอบบลูล็อคหรือไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นเศษส่วนหนึ่งละกันที่ผมพยายามอธิบายว่าทำไมบลูล็อคนั้นนะครับถึงได้โด่งดังขนาดนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดแหละว่า คอนเซปต์ที่วางมาดีมากๆ เชิงการตลาดดีมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในบลูล็อคนั้นมันดีนะครับ ดีจนทำให้นะครับมันสมควรแล้วล่ะที่จะโด่งดังนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วในอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่าบลูล็อคนั้นจะสามารถไปได้ไกลมากน้อยมากแค่ไหน เพราะด้วยความที่ว่านะครับช่วงหลังๆเราต้องยอมรับว่าบลูล็อคเนี่ยในเรื่องมันดำเนินมาไกลแล้วนะครับไอความที่เป็น ego ความที่เป็นอะไรต่างๆ มากมายนะครับมันก็ค่อนข้าง drop ลงไปนะครับคือมัน drop ลงไปเนี่ยผมว่าอาจารย์เนี่ยก็ไม่อยากให้มัน drop ลงไปหรอกแต่ด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยและเดี๋ยวนะครับไอช่วงบอลโลกอีกเนี่ยผมมองว่านะครับมันแบบว่าพอความเป็นทีมชาติปั๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็น ego มันก็คงมีแหละ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดู drop ลงไปมากนะครับอย่างเช่นเนี่ยสมมตินะคุณมาเล่นฟุตบอลเพื่อเป็นกองหน้าแต่ถูกจับไปเล่นกองหลังอย่างเงี้ยในท้ายที่สุดแล้วนะครับแหมมันก็อยากจะเป็นกองหน้านะหรือผู้รักษาประตูนะครับที่ตอนแรกเองก็เป็นกองหน้าแต่ทำไมนะครับได้กลายมาเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นยาวเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้อ่ะเราก็คงจะได้ดูต่อไปแล้วล่ะสำหรับบลูล็อคแล้วทุกคนคิดว่าทำไมมันถึงดังยังไงก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ